สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง หรือ Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สามสิบเอ็ด วันกันค่ะ เราก็มาถึงผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า แล้วนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดูกันนะคะว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใด มาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว ถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามนะคะ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับติดตามมาดามมานานแล้วจะรู้ว่ามาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลอยู่ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่ ช่วงนี้ลูกเต๋าหมดแต่กำลังผลิตใหม่ออกมาอยู่นะคะ ดังนั้นใครที่คิดอยากที่จะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพมีศาสตร์แปลกๆ เอาไปไว้ออกอีเวนต์ ก็ไปลงสมัครเรียนในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เพราะว่าประมาณปลายเดือนพฤษภาเนี้ยลูกเต๋าก็จะผลิตเสร็จนะคะ บอกรหัส พี เอ็น หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเรียน บอกรหัส เอ็น ยู หนึ่งศูนย์ คุณก็จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าอุปกรณ์การเรียน แต่ใครที่อยากจะไปเรียนแบบเจอตัวมาดามเป็นๆเลย ก็ไปสมัครที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ใกล้วัดใหม่ยายแป้นนะคะ มาดามจะเปิดสอนวันที่ เจ็ด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเรียนจบแล้วคุณสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคม เพื่อเป็นการรองรับว่าคุณจบมามีสนะมีสถาบันรองรับนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า ประจำเดือนเมษายนเนี้ยจะเป็นกันอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็มาดามขอสับไพ่ก่อนนะ และขออนุญาต ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า ทุกท่านขอเป็นตัวแทนของทุกคนจับไพ่มาดามขอจับไพ่แทนคุณนะคะ <coughs> ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า ในช่วงเดือนเมษายนนี้คุณอาจที่จะมีเรื่องคิดมากคิดเยอะ คิดในที่นี้อาจจะคิดว่าอยากออกไปข้างนอกอ่ะอยากออกไปสู่โลกภายนอกแล้วล่ะ ไม่อยากอยู่กับที่ไม่อยากกักตัวอยู่แบบนี้นะคะ มันรู้สึกมันหงุดหงิดน่ะ คนเคยใช้ชีวิตแบบว่าล้านลามีความสุข ได้เจอผู้คนได้เจอเพื่อนฝูงกลายเป็นว่ามันเหมือนกับว่าเราอยู่ในที่แคบเราอยู่ในที่ที่เรารู้สึกว่าเราอึดอัด มันเลยทำให้เรายิ่งคิดมากคิดฟุ้งซ่านคิดไปเองนะคะ บางทีเหมือนกับว่าเรามีโครงการนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยที่อยากจะทำอ่ะมันก็กลายเป็นว่าเราได้แต่คิดแต่ไม่สามารถที่จะลงมือทำได้ ดังนั้นน่ะ คนที่เกิดวันที่สิบห้าด้วยตัวตนของคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าอารมณ์อยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นน่ะบางทีอ่ะอย่าให้อาอย่าให้อารมณ์มันอยู่เหนือเหตุผลเราต้อง เราต้องยอมรับกับสภาวะความเป็นจริงในตอนนี้ว่าเออมันเป็นช่วงที่เราต้องถูกกักตัวนะมันมีเชื้อโรคนะมันกลายเป็นว่า บางคนเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้สักเท่าไหร่ถ้ายังไม่ได้ได้กับตัวมาดามเองยอมรับมาดามก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่ว่าพอนานวันไปเราเห็นว่าเอ้ยมันตรงนู้นตรงนี้อะไรมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอย่าประมาทแต่ก็อย่าวิตกจริตกับเรื่องนี้มากจนเกินไปเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เขาให้เรากักตัวอยู่เนี่ยเราก็ควรจะกักตัวไว้ก่อนอดทนสักนิดนึงอย่าอย่าเพิ่งไปรู้สึกว่ามันจะทนไม่ไหวแล้วนะมันอยากที่จะออกเต็มที่แล้วเรามีโครงการอะไรเราก็คิดคิดไว้ก่อนแล้วเวลาที่เขาให้เราใช้ชีวิตเป็นปกติได้โครงการที่เราคิดไว้ก็ลงมือทำเลยนะคะไม่ใช่ลงไม่ได้ได้แต่คิดตอนนี้คุณจะมองหาความเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อยากความมั่นคงของชีวิตเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปคิดเลยว่าจะไปมองหาได้ง่ายๆในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ยังวิกฤตอยู่ก็ต้องอดทนข้ามผ่านวิกฤตไปได้ก็ถือว่าเก่งนะคะเรามาดูรายได้ของผู้ที่เกิดวันที่สิบห้ากันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงรายได้ช่วงนี้มันอาจที่จะต้องมาจากการที่ว่าเราอยู่นิ่งๆกับที่ไม่ได้ ถ้าเราเปิดตัวให้คนได้รู้จักบ้างอย่างเช่นว่าดีที่สุดเลยคือบางทีเราอาจที่จะออกไปข้างนอกไปสู่โลกกว้างมันมันจะลำบากเขาเขายังกักเรากักตัวทุกๆคนอยู่เขามีกำหนดเวลามีเคอร์ฟิวเพราะฉะนั้นดีที่สุดคุณก็ทำ เอ่อเปิดตัวคุณออกทางโลกโซเชียลสิให้คนได้รู้จักคุณว่าถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวคุณก็สามารถโฆษณาธุรกิจคุณทางโซเชียลเอาก็ได้นะคะมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอกแต่ตัวคุณเองจะทำไหมล่ะบางทีตัวคุณเองก็เหมือนกับว่าเราถูกกักตัวมานานละ สิบกว่าวันมาแล้วเนี่ย มันกลายเป็นยังไงกลายเป็นว่าเราอะเบื่อเบื่ออยากอยากเดี๋ยวนึกอยากทำก็ทำเดี๋ยวนึกไม่อยากทำก็ไม่ทำมันกลายเป็นว่าเราเลยเป็นช่วงที่เราเริ่มที่จะขี้เกียจแล้วนะได้แต่คิดแต่ไม่ลงมือทำนะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นรายได้มันก็เลยกลายเป็นว่า <coughs> ขออภัยนะคะ เข้ามาไม่มั่นคงเท่าไหร่นะเข้ามาน้อยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่สิบห้าเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะหยิบจับใช้จ่ายใช้สอยอะไรก็แล้วแต่ ต้องระมัดระวังอย่าใช้อย่าใช้จ่ายหรือใช้เงินเกินตัวหรืออย่าใช้ตามสบายอย่างที่เราเคยใช้เพราะคุณจะเป็นหนี้เป็นสินได้หรือคุณอาจจะต้องไปขยิบขยืมคนอื่นมาโดยที่มันไม่จำเป็นได้นะคะและที่สำคัญที่สุดว่า เราเองเราก็ลำบากอยู่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใจอ่อนกับใครในช่วงนี้เพราะว่าถ้าคุณใจอ่อนคุณขี้สงสารคุณจะคิดจะไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ไปสมดทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นว่าคุณจะเป็นหนี้เป็นสินซะเองเงินมันจะไม่พอใช้เราจะกลายเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวได้นะคะหรือบางทีอาจจะใจอ่อนกับคนในครอบครัวนี่แหละเป็นห่วงครอบครัวเป็นห่วงคนนั้นเป็นห่วงคนนี้จนลืมไปว่าแล้วเราล่ะจะไหวไหมเพราะฉะนั้นน่ะให้ตามความเหมาะสมดูตามขั้นตอนไปว่าเราควรที่จะให้แบบไหนให้มากเกินไปตัวเราเองก็จะไม่ไหวได้นะคะเพราะฉะนั้นไอการที่เรามีน้ำใจมันก็ถือว่าดีแต่มีน้ำใจมากเกินไปเราจะเดือดร้อนไหมถ้าเราไม่เดือดร้อนเราก็ช่วยไปแต่ถ้าเราเดือดร้อนอ่ะเราก็ควรที่จะเบรกเบรกตัวเองไว้บ้างนะคะ <coughs> มาดูถึงผู้ที่ทำงานนะคะใครที่ทำงานประจำอยู่ในช่วงนี้เป็นยังไงงานประจำจริงๆแล้วเนี่ย มันยังดีอยู่นะ ถือว่าเจ้านายก็ยังเป็นห่วงลูกน้องอยู่เขาไม่ปล่อยปละละเลยไม่ทิ้งเราหรอกเขาก็ยังดูแลเอาใจใส่เราอยู่แต่เราก็ต้องทำอะไรแบบว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันระหว่างลูกน้องกับเจ้านายมันก็จะทำให้เราไม่ตกงานตัวเราตัวของคุณเองเนี่ยเจ้านายเขาก็มองว่าคุณน่ะพูดเก่งคุยเก่งมีวาทศิลป์ในด้านการพูดเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็ยังไม่อยากที่จะเสียคุณไปเขาก็ยังมีน้ำใจคอยให้การช่วยเหลือคุณอยู่ทีนี้จุดอ่อนของคุณมันเป็นการที่เรียกว่าบางทีคุณน่ะช่วยเหลือคนมากเกินไปจนทำให้ มองรู้สึกว่ารายได้ตรงเนี้ยมันน้อยเกินไปอยากที่จะออกจากตรงนี้ จริงๆแล้วถ้าออกจากตรงนี้ตอนเนี้ยถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่คุณจะหางานใหม่ได้ยากนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่า เรามีศักยภาพพอออกเอ่อหางานใหม่ได้ง่ายคุณหางานใหม่ให้ได้ก่อนแล้วคุณค่อยออกจากที่เก่านะคะมันถึงจะเอาตัวรอดได้แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ทำงานประจำมีอาชีพส่วนตัวอยู่หรือมีธุรกิจที่เป็นของตัวเองช่วงนี้ก็ต้องเอ่อธุรกิจเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แย่ มันค่อยเป็นค่อยไปนะมันเป็นไปตามขั้นตอนของมันเพราะเพราะต้องเข้าใจภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ตัวคุณอาจจะคิดว่าจะเอาให้ได้ดังใจ ในพอจะเอาให้ได้ดังใจเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนธุรกิจในช่วงนี้ไม่ดีเลยจะทิ้งแล้วไม่เอาละไปทำอย่างอื่นดีกว่า ชีวิตตอนนี้มันแย่มันดูแย่อย่าทำอะไรด้วยความประมาทอย่าตัดสินใจใจเร็วด่วนได้เกินไปธุรกิจของเราน่ะมันยังดีอยู่มันยังมีความมั่นคงอยู่แต่ตอนนี้ที่มันไม่ดีเพราะภาวะเศรษฐกิจมันไม่ดีเราต้องเข้าใจมันนะคะถ้าเราไม่เข้าใจมันคุณทิ้งอันนี้แล้วคุณไปเริ่มต้นอันใหม่คุณก็กลายเป็นว่าคุณต้องมาเริ่มต้นจากศูนย์และนับหนึ่งใหม่แต่อันนี้คุณอาจจะนับเกินหนึ่งไปแล้วก็ได้แต่ณตอนนี้มันอาจจะเป็นการนับแล้วย่ำอยู่กับที่ แต่ก็ยังดีกว่าเริ่มต้นจากศูนย์แล้วต้องเริ่มต้นหาลูกค้าใหม่ทุกอย่างเลยมันจะลำบากและยากกว่ากันนะอาจจะเอากลายเป็นว่าของเก่าก็ยังทำหาของใหม่มาเสริมแต่ของใหม่ที่จะเอามาเสริมในที่นี้คุณก็ต้องดูให้ดีๆด้วยคุณไม่ใช่คิดว่าอยากจะทำแล้วคุณทำเลยบางทีมันก็อาจจะทำให้ผิดพลาดทำให้เจ๊งขึ้นมาได้นะคะก็เตือนสำหรับผู้ที่เกิดวันที่สิบห้าอาจจะเป็นช่วงที่ใจร้อนอารมณ์ร้อนทำอะไรรีบๆตัดสินใจแบบไม่คิดหน้าคิดหลังก่อนให้ดีเดี๋ยวมันก็จะผิดพลาดขึ้นมาได้นะคะทีนี้เรามาดูถึงเรื่อง <coughs> ความรักของผู้ที่เกิดวันที่สิบห้าจะเป็นอย่างไรสำหรับคนโสดนะคะ <coughs> คนโสดในช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะจะมีคนเข้ามาแล้วคนที่เข้ามาก็เป็นคนมีเสน่ห์ด้วย ดังนั้นอ่ะเขาอาจที่จะเข้ามาในลักษณะที่เรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันหรืออาจจะเป็นคนที่ถ้าคุณเจอคนที่อายุเยอะกว่าเขาจะเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนเราได้แต่ถ้าคุณเจอคนที่เด็กกว่า อายุน้อยกว่าหรือมี ความเอ่อเขาเรียกว่าหรือมีนิสัยอะเหมือนเด็กกลายเป็นว่าคุณจะต้องต้องกลายกลายเป็นเป็นคนไปคอยดูแลเขาดูแลเขาช่วยเหลือเขาคอย support เขานะเพราะฉะนั้นดูให้ดีว่าคุณจะเลือกแบบไหนคุณอยากให้คนดูแลคุณหรือคุณอยากที่จะเป็นฝ่ายไปไปดูแลเขาก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจเพราะมันก็จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกนั่นแหละนะคะทีนี้เรามาดูถึงคนที่มีครอบครัวแล้วคนที่มีครอบครัวแล้วในที่เนี้ยคู่ครองของคุณน่ะเขาก็ยังรักคุณดีอยู่นะเขาอาจจะมีช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังเขาอาจจะห่วงครอบครัวเดิมของเขาอย่างเช่นห่วงคุณพ่อคุณแม่เขานะคะก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่วิกฤตแบบนี้ใครๆก็ต้องห่วงครอบครอบครัวเดิมของตัวเองเหมือนกันพ่อแม่จะลำบากไหมเศรษฐกิจเป็นแบบนี้หรือว่า เอ่ออยู่คุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่าแล้วเราอยู่ไกลกันอาจจะเป็นห่วงเขาเกี่ยวกับเรื่องเชื้อโควิดนี้ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจกันอย่าใช้อารมณ์ใส่กันมีอะไรถามถามเขาดูก่อนว่าไอ้สิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนเนี้ยละล้าละลังพะวักพะวงอยู่กับครอบครัวเนี่ย มันใช่ไหมมันเรื่องจริงหรือเปล่าหรือไปแอบมีใครหรือเปล่าคุณจะระแวงไปเองหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะต้องถามต้องคุยกันก่อนอย่าไปใช้วิธีคิดเอาเองมโนไปเองนะเพราะคุณเป็นจังหวะช่วงเดือนนี้คุณจะเป็นช่วงที่คุณอ่ะคิดมากมโนเก่ง แล้วบางทีบางสิ่งบางอย่างที่คิดมันไม่ใช่ความจริงก็มีนะ มันจะทำให้เราอ่ะมีปัญหาเกิดขึ้นจากการที่เราคิดไปเอง แล้วจะทำให้คู่ครองของเราอาจที่จะไปจากเราได้ เพราะว่าจะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้เหมือนคุยกับคุณไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีอะไรเราคุยกันถามกันดีๆ มันก็จะกลายเป็นว่าอยู่กันอย่างมีความสุข แล้วก็จะรักกันดีด้วยนะคะค่อย เราให้เขามีความสุขเขาก็จะให้ความสุขเราด้วยเช่นกัน เราเอาเรื่องร้อนๆให้เขาเขาก็จะต้องร้อนๆกลับมาเพราะต่างคนต่างก็มีภาวะเคร่งเครียด มีภาวะที่เรียกว่า เครียดกับธุรกิจ เครียดกับเศรษฐกิจในตอนนี้ด้วยกันทุกคน ดังนั้นอย่าเอาอะไรไปสุ่มเพิ่มเลย หาความรู้สึกสบายอกสบายใจเนี่ยให้กันให้กันและกันจะดีกว่านะคะ คุณก็จะพบพบความสุขด้วยกันทั้งคู่ด้วยวันนี้มาดามเป็นไงไม่รู้ พูดอะไรแล้วเหมือนลิ้นพันกันตลอดเวลาต้องขออภัยด้วยนะคะ <coughs> ทีนี้เรามาดูถึงเรื่อง สุขภาพของผู้ที่เกิดวันที่สิบห้าสุขภาพระวังนะใครที่คิดมากเนี่ยช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ความจำไม่ค่อยดีอะ ได้หน้าลืมหลังลืมนู่นลืมนี่อยู่เรื่อยๆแต่ใครที่ห้าสิบอัพแล้วหรือกำลังย่างที่จะเข้าสู่เลขหกระวังการเป็นอัลไซเมอร์นะคะใครที่เป็นเอ่อใครที่เป็นแบบนี้อยู่ พยายามกินอะไรที่มันบำรุงสมองซะ นะคะแล้วก็คิดอะไรที่มันสร้างสรรค์คิดอะไรที่มันเป็นการคำนวณก็ได้ทำนู่นทำนี่ก็ได้แต่อย่าไปคิดอะไรที่มันเลอะเทอะคิดอะไรที่แบบมันฟุ้งซ่านเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเหมือนเราเราเอาจิตเราไปฟุ้งกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่เรามโนขึ้นมาเองมันจะกลายเป็นอัลไซเมอร์ไปได้เลยแล้วมันจะกลายเป็นว่าเราลืมเรื่องจริงๆลืมเรื่องที่ลืมเรื่องที่เราควรจะจำไปไปมโนอะไรก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น ผู้ที่เกิดวันที่สิบห้าระมัดระวังเรื่องความคิดนิดนึงใครที่อายุอยู่ในช่วงวัยรุ่นวัยทำงานยังไม่ถึงห้าสิบอัพก็ระวังเรื่องขี้หลงขี้ลืมนะคะระวังเกี่ยวกับเรื่อง <coughs> การ เอ่อเขาเรียกการเดินการเหินด้วยนะคะเดินชอบเตะนู่นเตะนี่ไม่ค่อยระมัดระวังก็อาจที่จะมีสะดุดหกล้มได้ง่ายนะคะแล้วก็ ช่วงแขนบ่าไหล่ จากการที่เรานั่งทำงานอยู่ท่าเดิมๆนานเกินไปมันก็จะทำให้ไหล่ติด กล้ามเนื้อแขนอ่อนแรงนะคะปวดแขนปวดอะไรเกิดขึ้นให้เราออกกำลังกายบ้างอย่าปล่อยปละละเลยปล่อยมันอยู่ท่านั้นนานๆเดี๋ยวมันนานวันไปพังผืดไปเกาะแล้วมันจะรักษายิ่งลำบากหนักเข้าไปใหญ่หรือบางคนก็ต้องไปผ่าตัดให้หมอเอาพังผืดออกนะคะทีนี้ ใครที่ทำงานมากหรือใครที่คิดมากเครียดมากเกินไปบางคนกินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับมันก็เลยจะกลายเป็นว่าระวังโรคกระเพาะด้วยนะโรคกระเพาะก็กำลังเล็งๆคนที่กินข้าวไม่เป็นเวลาอยู่นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่สิบห้านะคะมันก็มีอาการที่จะรู้สึกว่าแสบกระเพาะแสบท้องขึ้นมาได้นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับระบบฮอร์โมน ระบบต่อมน้ำเหลือง ระบบเลือด สำหรับใครที่อายุ ห้าสิบ อัพ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับมดลูก ฮอร์โมนเริ่มแปรปรวน วัยทองเริ่มมาเยี่ยมเยียน ผู้ชายก็วัยทอง ผู้ชายก็มีวัยทองนะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ อัพปุ๊บเนี่ย ฮอร์โมนของคุณเปลี่ยนแปลง คุณรู้สึกจะหงุดหงิดง่าย เพราะฉะนั้นนะให้ควบคุมอารมณ์หรือทางที่ดีที่สุดไปหาหมอเพื่อไปปรับฮอร์โมนซะ มันก็จะทำทำให้อาการที่มันผิดปกติเนี่ยมันลดลง ไม่งั้นนะคุณก็จะมีอาการหงุดหงิดง่ายเกินไป บางทีก็นึกน้อยใจโดยที่มันไม่มีเหตุผล นั่นน่ะมันคืออาการของของฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการตรงนี้แล้วอ่ะก็ไปปรึกษาแพทย์ซะมันจะดีกว่า แต่สำหรับใครที่เป็นวัยรุ่นวัยทำงานอยู่ ก็ระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลง เอ่อ อาจจะรอบเดือนมาไม่ปกติ หรือบางทีมาก็มาซะมากเกินไป บางทีมาก็มาซะน้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อุบัติเหตุก็ไม่มีนะ มันก็อาจจะเป็นสุขภาพทั่วไปที่ควรจะต้องระมัดระวังระวังการที่เป็นภูมิแพ้ได้ง่ายด้วยนะ ระวังการออกข้างนอกที่จะไปติดเชื้อมาได้ได้ง่ายด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ คุณควรที่จะใส่แมส ป้องกันตัวเอง ทำตามที่รัฐบาลแนะนำว่าเราขอให้คุณกักตัวอยู่กับบ้านก่อนก็ควรจะทำไปก่อน เพื่อความปลอดภัยของตัวเราและครอบครัวนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องโชคลาภ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า จะมีไหม มีเหมือนกันนะโชคลาภแต่ไม่มากนัก โชคลาภในที่เนี้ยอย่าไปมองเรื่องลาภลอยเลย เพราะตอนนี้หวยเขาไม่ไม่มีออกมา มันก็ <coughs> จริงๆมันคือลาภลอย แต่มันอาจจะเป็นลาภลอยเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้ หรืออาจจะมีคนซื้อของมาฝาก ซื้อของกินมาให้ อาจจะเป็นตรงนี้ไปแทนนะคะ แต่ถ้าจะเล่น เล่นหวยรวยเบอร์ช่วงนี้คงจะยังไม่ได้ เพราะมันไม่มีออกมาก็ทำใจกันไปก่อน เราเรา เราอยู่กับความเป็นจริงตรงนี้ไปก่อนว่าฉันอาจจะมีโชคลาภว่าเออข้างบ้านเขาไปซื้อของมาเขาเอามาฝากเราแบบนี้นะคะ เราก็มีน้ำใจฝากเขากลับบ้าง ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า แล้วนะคะ ก็สู้ๆฝ่าฟันกับภาวะวิกฤตอันนี้ไปเราจะข้ามผ่านมันไปด้วยกัน เรายังไม่รู้เลยว่าวิกฤตอันนี้มันจะผ่านพ้นไปตอนไหน แต่ถ้าเราผ่านพ้นมันไปได้ ถือว่าเราเก่ง เราจะได้รู้ว่าวันข้างหน้าอะไรที่มันจะร้ายกว่านี้มันไม่มีอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ร้ายๆในวันข้างหน้าเราก็จะสามารถข้ามไปข้ามผ่านมันไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ จบคำพยากรณ์แล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ